สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอดมิน ULTRA GAG แห่งเพจ ULTRA GAG นะครับ วันนี้ ก็มาพบกับรายการใหม่ของเรานะครับ ก็ไม่เชิงรายการใหม่หรอกก็คือ U.G.REVIEWTOY นั่นเอง คือรายการเนี้ยไอรายการของผมก็คือการรีวิว toy คือรีวิวของเล่นนี่แหละ ซึ่งผมก็เคยทำเป็น channel แยกของเรานะครับ แต่ปรากฏว่าเกิดความรู้สึกแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ เรายังไม่พร้อมอ่ะ ผมก็เลยทำการลบ channel นั้นทิ้งไปนั่นเองครับสำหรับใครที่ เอ่อค้างอยู่ที่ channel นั้นก็สามารถมาดูที่ที่นี่นะ ผมย้ายมาอยู่นี่แล้วคือแบบเออตอนนี้พร้อมแล้วเว้ย ก็โอเค ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นวันนี้ครับประเดิมเทปแรกของเรานั่นเอง วันนี้เราจะมารีวิวของของเล่น ดี เอ็กซ์ ที่แรอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็คือ DX Spark Lens นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิด ใครที่รู้จักเนาะ ก็คงจะรู้นะว่า Spark Lens เนี่ยมาจากเรื่องของ อุลตร้าแมนทีก้า ซึ่ง Spark Lens เนี่ยจะทำออกมาหลายเวอร์ชันมาก โดยที่แบบเรารู้จักกันก็จะมีพวกสี่เวอร์ชันมั้งอย่างเวอร์ชันแรกก็จะเป็นของปี สองพัน ผมไม่มั่นใจนะ ต่อมาก็จะเป็นของ Dark Spark Lens ก็คือมันจะเป็นสีดำ ในภาค The Final ของ อุลตร้าแมนทีก้านะ แล้วก็เวอร์ชันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ อีกอันก็จะเป็นเหมือน Candy Toy มั้ง ล่าสุดก็มีจะมีแบบเหมือนเป็นรายสินค้าใหม่ที่ทำเป็น ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งสมจริงเหมือน Complete Selection นะ แต่มันไม่ใช่ Complete Selection นะ คือมันจะมี Spark Lens ด้วย แล้วก็จะมี Beta Capsule ก็เอาเป็นว่า เรามีแค่นี้ก็เอาแค่นี้เลย <laughs> ซึ่งอันนี้ผมได้มาที่สะพานเหล็กนะครับในราคา เก้าร้อย บาท ถือว่าถูกอยู่นะ เพราะตอนที่ผมเห็นคราวก่อนก็พันหนึ่ง อันนี้ลดเหลือ เก้าร้อย เออ ก็ยังดีอะวะ คือตอนแรกผมจะว่าจะซื้อ Dark Spark Lens นะ แต่ว่ามันถูกซื้อไปก่อนก็เลยได้ Spark Lens มาแทน โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆกันนะครับ อ่า อันจะมีรอยถลอกเล็ก อุ้ย เห็นหน้า <laughs> เห็นหน้า เห็นหน้า ไม่ได้ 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 อันนี้ อันนี้นะครับ เอ่อ มันไม่ มันไม่ค่อยชัดเลยว่ะ โอเค นี่นี่นี่ เห็นไหม มันจะมีรอยรายละเอียดอยู่ค่อนข้างดีนะ เป็นเหมือนอักขระโบราณ แล้วก็จะมีรอยถลอกเล็กน้อย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ความจริงก็เปิดหน้าไปใน Light Reaction แล้วนี่หว่า แล้วเราจะปิดหน้าทำไมวะเนี่ย เออ เคยเห็นไหม มันจะมีรอยถลอกเล็กน้อย เออ เราไม่ต้องสนหน้าตาแล้ว เราเคยเปิดหน้าตาไปแล้ว โอ้ย กล้องสั่น กล้องสั่น <laughs> ของผมเป็นขาตั้งแบบเขาเลย ขาตั้งลวดอ่ะ มันก็จะมีสั่นบ้างนะ ตรงนี้ครับดู อืม อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ อันนี้ปิดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่าน ก็มีรายละเอียดบอกเล็กน้อย ผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อ่า อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะ นี่เป็นสวิตช์ อันนี้ก็จะมีรอยถลอกเล็กน้อย อันนี้เป็นสติกเกอร์ล้วนๆเลยนะครับ มันจะเอ่อเวอร์ชั่นของ Dark Spark Lens กับเวอร์ชั่นของเวอร์ชันแรกครับ น่าจะเป็นของปี สองพัน ไม่รู้ผมลืม <laughs> ไม่มั่นใจ โอ้ยจะแวบแวบแวบโอ้โหกล้องกล้อง โอเค ในอันนี้นั่นเป็นเวอร์ชันสองพัน มั้ง อันนั้นเป็นเวอร์ชันของ เก้าสิบ ถ้าผมไม่ ไม่ ถ้าเกิดผมไม่เข้าใจผิดนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันแรกๆเนี่ยมันจะต้องเอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะนี่เอง ของ Dark Spark Lens รู้สึกจะเป็นเหมือนกันด้วยมั้ง โอเค ถ้ากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเป็นการกางมาก็เล่นเสียง น่ะ เฟี้ยวเลย ขอปรับความคมชัดชัดของภาพแป๊บ โอเค แต่ผมว่ามันสวยนะเว้ย เออ อ่ะ เราจะกดนี่นะ หนึ่ง สอง นี่ แล้ววิธีปิดก็มือเปล่าๆเลย จะซีเรียสอะไร ตึ๊บ ด้านหน้าด้านหลังก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ตรงนี้จะมีลำโพงอยู่ตรงนี้ speakerphone เออ ผมพูดถูกเปล่าวะ <laughs> อันนี้เป็นลำโพงนะครับ ตรงนี้มีลำโพง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวเปิดแสง โอเค มาลองลูกเล่นกันเลยดีกว่า ปึ๊บ เปิดสวิตช์ สวยสดงดงาม อ่ะ เราลองอีกทีหนึ่ง เออ เอา โอเค เมื่อกี้กด กด กดแค่แบบ กดให้มันเปิดอะ แต่ไม่ได้กด กดสนิทอะ เอา เอาใหม่ ใหม่ อ่ะ เวลาแปลงร่างก็จะพูดว่าทีก้าด้วยนะครับ อ่ะ แต่เราไม่พูดกัน เราขี้เกียจ โอเค หนึ่ง สอง จำ คือเนี่ยเนี่ย เข้าใจไหม ถ้าเรากดไปนิดนึงเนี่ย คือมันจะกางเว้ย แต่ถ้าเกิดเรากดไม่สุดอะ เอฟเฟกต์มันจะไม่ขึ้นเว้ย อ่ะ ดูนะ ดูนะ ผมกดนะ ดูนะ เห็นไหม ถ้ากดต้องกดให้มัน เขาเรียกอะไร กดให้มันสุดไปเลยอะ หรือมันเป็นเพราะมันเป็นมือสองเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย กดสุดๆ ลองทีนึง อีกทีนึง เอาให้สะใจ โอเคครับ ก็ถือว่านี่เป็นลูกเล่นที่มันมีอยู่เพียงเท่านี้ของ DX Dark Spark Lens นะครับ ก็เอาเป็นว่า ตัวสรุปนะครับ อันเนี้ยซื้อมาก็ถ้าดูจากระดับความแรความหายากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่กับราคา เก้าร้อย เพราะปกติถ้าเกิดไปซื้อเจ้าอื่นเนี่ยจะราคาประมาณพัน พันอัพเนาะ ผมซื้อมาจากสะพานเหล็กอะ สะพานเหล็กสแควร์นะ ที่ไม่ใช่อันที่ถูกทุบไปนะ แล้วก็ไม่ใช่ที่ตึกเมกะด้วย แล้วก็ไม่ใช่สะพานเหล็กสเตชันแถวๆธนาคารด้วยนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิด คือเวลาพูดอย่างเงี้ยชอบมีคนเข้าใจผิดเยอะมาก ก็เอาเป็นว่าเราขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้กัน เดี๋ยว ตอนหน้าเราจะมารีวิวอะไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ โอเค บ๊ายบายนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย see you เจอกันอีกสักหนึ่ง อึ๊บ โอเค บ๊ายบายของจริง วู้ฮู้